ครับผม
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคนหล่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บอยด้วย
วันนี้แล้ว
เอ้าสวัสดีแล้วเหรอโอ้
ดีแล้ว นี่ฮะก็วันนี้มา
วันนี้มาอยู่ที่
เก้าอี้ก็ได้
สัมภาษณ์นะฮะมา
เดี๋ยวให้เอ็กถ่ายเฮียนะ เดี๋ยวให้เอ็กถ่ายก็ได้มาเดี๋ยวค่อยตัดคลิปเอา วางลงเลยวางลงเลย
ลุงจะนั่งตรงฝั่งไหนครับฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ก็เห็นวางอยู่ฝั่งนู้น
เออฝั่งนี้ก็ได้วะ
ตรงประตูนั่นน่ะ
ตรงประตูนี่เออนี่เรียงกันนี่ เออนั่นแหละ ไปเอากล้องกับเจเดี๋ยวให้เจไปดูหน้าบ้าน เวลาแพนกล้องแพนก็ให้มันดูเห็นของดูอะไรด้วยเด้อ ครับเดี๋ยวไปตัดเอานะพี่เนาะ
โอเคเดี๋ยวจะเอา
ตัดเอา
เดี๋ยวอันไหนไม่ดีเราตัดเอา
1 2 3 นะครับนี่ก็
อ่ะ
จะเป็นประมาณนี้นะพวกชักโครกแต่อย่างธรรมดาเนี่ย ก็คงไม่ได้เอาไปนะจะเอาอย่างดีหน่อยมันจะทนทานนะ
อืม โอ้ ครับ
จะได้แบบแข็งแรงนี่เดินมาดูประตูไหม
นะประตูเรามาดูประตูครับ
ประตูนี่ก็
นะ
จะเป็นสไตล์นี้ก็ได้
ว้าว
ไหม เอาแบบกระจกไหมเออแบบกระจก
ไหนเอาแบบนี้เหรอ เอา
เดี๋ยวดูในงบก่อน
กระจกบ่เนี่ย
ใช่มันเป็นกระจกนะ
อ๋อมันจะไม่แตกบ่
แต่ดูในงบก่อนไม่มันก็มีแบบแข็งแรงแบบธรรมดาอะไรอยู่ พวกประตู PVC ธรรมดานะราคาพันนะ
อ๋อ อืม
1,100 1,200นี่แหละถูกๆก็มีแต่ว่ามัน
แต่ถ้าเราไม่เอาแบบกระจกแบบเหมือนอยู่ในห้องน้ำปั๊มเรามันจะเป็นแบบไหน
ในห้องน้ำปั๊มก็ตัวละพันกว่าบาท
บ่
ใช่
โอ
อย่างดีก็2,000กว่ามันจะหนาก็จะเป็นหนากับบางแต่ไม่เป็นไรอันนั้นสุดท้ายเดี๋ยวดูงบนะ
้ อืม
ครับ
เออง่ายๆเราดูงบดีกว่าไป
อ่า
นี่พวกประตูพวกหน้าต่างมันมีหมดแหละแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย
อืม ไอ
อย่างเงี้ยมันก็เป็นกระจกนะ
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ย
โห
อย่างเงี้ยก็กระจกนะมันเยอะอยู่
มันเยอะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันพวกอ่างล้างหน้าก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยพวกโถฉี่
เฮ้ยนี่สักอาจจะโถนี่โถจี
โถฉี่นี่ก็จะเอาไป2 อันนะ
อ๋อมีโถฉี่ด้วย
ใช่โถฉี่นะก็จะประมาณนี้อ่ะพี่
อ๋อ ครับ
อ่างล้างหน้านี่ผมเห็นหลายๆท่านคอมเมนต์
ถ้าจะแบบสวยๆนะผม
ใช่เอาแบบนี้ก็ได้แบบขาตั้งหน้าห้องผู้หญิงผู้ชายอย่างละอัน2
อ่า
อันเนาะอย่างละอันก็ได้2
อืม
อันก็ได้ไว้ล้างมือนะ มีขา
โหราคาก็ถือว่านะ โอเคอยู่เป็นแบบดีเลย
อย่างคู่นี้ก็พัน
เออ
นะมันไม่แพงมากหรอกจริงๆ
เออ
เพราะว่าราคาอย่างเงี้ยราคาเต็มอย่างเงี้ย3,900ผมก็ไม่ได้คิดหมดไง
อ๋อมีส่วนลดอยู่
ผมก็ต้องทำส่วนใช่ทำส่วนลดเหมือนผมก็ทำร่วมด้วยไง
ครับ
ไม่ใช่ว่ารับมาอย่างเดียวเอาแต่ขายราคาเต็ม ก็ลดบ้างก็เหมือนเราทำบุญไปด้วยในตัวใช่ไหม
อ๋อครับ
แล้วก็คิดแบบนี้ เอา ก็พวก เดี๋ยวนะอุปกรณ์พวกอะไร นะ
ที่ล้างตูด
เออ <laughs> สายฉีดชำระสายฉีดชำระมันมีเยอะอยู่นะตัวนี้มันเป็นตัวโชว์อยู่เอาไว้ให้ลูกค้าดูเฉยแต่ตัวจริงตรงอยู่ตัวนู้นนะ
ครับ
ที่ให้เลือกเยอะๆนะพวก อะไรต่างๆเนี่ย accessory มันพวกก๊อกอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ ยังไง
โอเคฮะสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เอาแบบไหนจะให้นั่งโชว์ไหม
ก็
เดี๋ยวแตก
<laughs> แต่ว่าคนอ้วนคนใหญ่นั่งได้
ใช่ใช่มัน ถ้าเอาไปเนี่ยเอาไปดีเลย
อืม
ถ้าเอาไปแบบโหลๆถูกๆเนี่ยมันผุไงมันแตกไว
อืม
นะ เอาแบบที่มันฐานแข็งๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม อืม
แพงหน่อยแต่คือจบ
อืม
ซื้อครั้งเดียวจบ
ตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆอยู่ในห้างเนาะอันนี้นะเออมันแบบอย่างดี
ใช่ ไม่ต้องซื้อบ่อยแต่ตัวนี้น่าจะเอาไปไว้สักห้องอยู่ 2 in 1
ตัวไหน
ตัวเนี้ยใช่
อันนี้เหรอ โอ
เพราะมันจะมีบางคนนะคนแก่รุ่นเก่าเนาะเขา
้ มันมีแบบคนแก่เนาะคนแก่อาจจะนั่ง
นั่งไม่ได้ใช่
เขาอาจจะไม่เคยนั่งแบบนี้เขาอาจจะชอบนั่งยองแบบนี้เออแบบนี้ต้องเอาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตัวนี้น่าจะเอาไปอยู่
เออ
เพราะผมคิดไว้ว่าจะเอาไปสักตัวหนึ่งนะเผื่อไว้แต่ถ้าจะเป็นตัวเดิมรุ่นเดิมๆแบบนั่งเขาเรียกนั่งยองเนี่ยรุ่นเนี้ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนั่งยองนะอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
อืม
โอ้อันนี้แบบรุ่นเก่าอันนี้นะ
ใช่รุ่นเก่าผมคงไม่เอา
อันนี้นั่งยอง
ไม่เอา
ใช่
นั่งยอง
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
เอาแบบเป็นชักโครกไปเลย
เป็น
ครับ
แบบเป็นนั่งไปเลย
ชักโครก
ใช่
อืม
เพราะว่าระบบน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำแรงหรือไม่แรงว่าทำได้ไม่ได้คือไอ้พวกเนี้ย
ครับผม
มันสามารถเปิดออกเราไม่ต้องไปกดตรงนี้ก็ได้พี่เอาน้ำราดลงไปปกติเหมือนส้วมทั่วๆไป
อืม ครับ
มันก็ลงนะ ไม่ใช่ว่าชักโครกนี่ต้องเป็นระบบน้ำที่ดีนะต้องมากด น้ำอยู่ตรงนี้กดไม่เกี่ยว
ครับ
ราดลงไปธรรมดามันก็ลงนะครับว่าแต่ส้วมไม่ตันแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ได้ยากโถฉี่นี่
เอาแบบนี้
ก็น่าจะแบบนี้แหละมีแบบที่ขายอ่ะเอาแบบที่เรามีอ่ะเอาง่ายๆครับผมก็จะขายของผมเนาะใช่ไหม
อืม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม
ผมก็จะขายของผม
ก็สรุปเสี่ยบอยโอ้ขออภัยครับสรุปเสี่ยอ๊อดมีร้านจริงมีของจริงแล้วก็ มีของครบนะครับ
มีครบเอาไปส่งได้เลยจริงๆตอนนี้ผมรอเพราะว่าโทรลุงมาหาผมเมื่อเช้าเนี่ย
เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ย
ลุงโทรมาลุงโทรมาบอกว่าดินมึงเทผมใหม่นะเดี๋ยวเรา เอาน้ำลดมาก่อนให้มันยุบลงไปนิดนึงก่อนนะจะได้เตรียมเสาเตรียมอะไรนะวันนี้ช่างพงกับช่างชัยน่าจะจดรายการไหมผมว่าจะเอาอะไรไปก่อนนะ วันนี้รู้สึกว่าเขาจะทำที่ลานพญานาคองค์จำลองนะครับ
อืม ครับผม
พอเห็นแกโทรมาสั่ง ลุงพันธุ์มาเมื่อเช้าลุงพันธุ์มาสั่งหินกับปูนอยู่ ลูกน้องผมไปส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากไปดูในคลิปก็ได้น่าจะยูทูบเบอร์เขาน่าจะถ่ายอยู่เนาะ
อืม อืม
นะ
แล้วเรื่องหลังคาล่ะ
โอ้หลังคา
เออหลังคาล่ะ
ก็มีโรงรีด
ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
จะเดินไปเหรอ
เดินไปเดินไป ไปไป เราหยุดไปก่อนเราหยุดไปก่อนอ่ะโอเคไปไปตรงโน้น
อ่ะ
เอาหลังคาด้วยใช่ไหมเสี่ยบอย
เอามาต้องให้ครบ
ไม่หลังคาก็มีก็เป็นหลังคาเมทัลชีทนี่แหละ
เผื่อ FC ที่ร่วมสมทบเข้ามาเนี่ย นะหรือว่าคนที่กำลังอยากจะสมทบเนี่ย นะเข้ามาในการช่วยสร้างห้องน้ำเนาะ
ครับ
แสดงความชัดเจนว่าเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินต่างๆที่ร่วมสมทบเข้ามาเนี่ย
ครับ
ให้เราแสดงความชัดเจนว่าเงินเนี่ยเราเอาไปทำประโยชน์ให้กับ
แน่นอนเราทำจริงนะฮะ
ในการซื้อของจริงๆ
แล้วมีค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างผมจะแจ้งให้หมดนะ
นะฮะแล้วก็ปรึกษากับลุงตลอดใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง ปรึกษาสิไม่ได้ปรึกษาเขาได้ไง <laughs> ก็อ๋อคุยเรื่องช่าง ดูลูกค้าด้วย คือเรื่องช่างเนี่ยหลายๆท่านถามผมนะอยากให้ลุง อยากให้ผมเนี่ย จ้างช่างรับเหมา
อืม
ซึ่งราคาช่างรับเหมานี่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นผมก็เลยคุยกับลุง
ครับ
ลุงว่าไม่ต้องหรอกให้ยูทูบเบอร์ทำนี่แหละ
ครับ
FC จะได้เห็นว่าเขาทำจริงๆว่าสินค้ามาส่งจริงแล้วเขาทำจริงๆนะยูทูบเบอร์ก็จะได้มีคอนเทนต์ทำด้วยนะครับผมอันนี้
อืม
นะ ของนี่วันนี้เอาไปส่งเท่าไหร่คือเขาจะเห็น เนื้อวัสดุนะพี่ว่ามันเป็นเหล็กเท่าไหร่นะเขาไปทำจริงนะเงินไม่ได้ออกไปไหนถ้ามีค่าช่างอ่ะสมมุติว่า ค่าทำห้องน้ำ50,000อ่ะค่าช่าง50,000เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกเดี๋ยวก็ว่าเอ๊ะทำไมค่าช่างมันแพงกว่าค่าของเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นมีประเด็นอีกสรุปทำเองดีกว่าจบ
ครับ
นะ ไม่สวยอาจ จะไม่สวยถูกใจใครหลายๆท่านแต่ก็ภูมิใจที่ได้ทำใช่ไหมพี่
ครับ
ดีกว่าให้เขามาทำแล้วก็ถ้ามีค่าช่างเข้ามาก็จะเป็นประเด็นอีก
ครับ
แล้วจะหมดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ
ครับผม
ตัวไหนที่ซื้อนะ ออกไปผมก็จะตัดยอดนะมันเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากัน
อ่ะ ก็ขอบคุณเสี่ยอ๊อดมากๆเลยนะครับที่มาแจงรายละเอียดต่างๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าคือทุก
ใช่ครับ
การ โอนเข้ามาสมทบเนี่ยในการก่อสร้างเนี่ยนะครับห้องน้ำเนี่ยนะเราแจงนะเรามีบัญชีอยู่แล้ว
มีบัญชีพี่มีบัญชี
นะเราชัดเจนอยู่แล้ว
มีสลิปนะผมจะมีสลิปมีทำเนียบด้วยเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องทำเนียบให้ดู เพราะว่ามันต้องมีรายละเอียดนะว่าใคร
ครับ
สมทบบ้างเนาะเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนเก็บผ้าป่าหมู่บ้านไหมเขาก็มีชื่อ
ครับ
ใส่ลงสมุดนะครับผมจะลงคอมอย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูแต่ว่าตรงเนี้ยเขาคงจะไม่มีใครเห็นกับผมเพราะว่าผมจะให้ลุงดูคนเดียว
ครับ
นะพวกรายชื่อเพราะว่าบางท่านก็ ไม่อยากออกเอ่ยนามนะครับผมก็ให้แกดูว่ามีใครบ้างแกก็จะเอาไปเก็บไว้
ครับ
จะได้รู้ว่าหรือบางทีถ้าอยากให้ผม
ครับผม
เขียนป้ายก็ได้นะค่าห้องน้ำผมก็ทำให้ได้นะ
ครับผม
ไม่ได้มีปัญหานะจริงๆมันอยู่ที่เรา
สุดท้ายนี้นะครับก็นะครับอยากให้เสี่ยอ๊อดนะได้พูดอะไรสักบางอย่างเนาะถึง FC เนาะ อะไรก็ได้ครับที่คิดว่าเป็นความรู้สึกในการที่เราอยากจะพูดแล้วก็ในการ
พูดว่าไงดี ก็ ดีใจพี่
ที่เราตั้งใจ
ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่อะไรนะมีจิตกุศลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการที่
ครับ
สมทบทุนสร้างห้องน้ำนะครับที่นาลุงพลนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยอยากเอ่ยใครมากเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นประเด็นพาดพิงคนนั้นคนนี้นะ ก็ขอฝากไว้นะครับ ก็ add ไลน์มาแล้วกันนะ 0885622421 นะครับ add ไลน์นะครับพยายามอย่าโทรเพราะบางทีผมไม่ว่างนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะลงได้ไหมพี่เดี๋ยวไปขายของก่อน
อืม ได้ครับผมอันขอบคุณเสี่ยอ๊อดมากๆครับที่มาแจงรายละเอียดแล้วก็เล่าขั้นตอนต่างๆให้เรา
โอเค ถ้าสงสัยก็ทักถามได้ครับผมนะ
ครับผมให้เราเข้าใจให้เราทราบเนาะ
คิดดีทำดีก็ ไปต่อนะครับ
ครับผม
สู้ๆไปด้วยกันนี่แหละอ่ะขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ